สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้มาอัปเดตวัสดุก่อสร้างกันหน่อยนะครับวันนี้อิฐบล็อกอิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบา ว่าราคาเท่าไหร่ใครที่กำลังจะทำบ้านต่อเติมบ้านที่จะใช้อิฐมวลเบาก็จะได้รู้ราคาคร่าวๆแล้วเอาไปคำนวณว่าจะต้องใช้กี่ก้อนนะฮะอิฐมวลเบาข้อดีของเขาคือลดอุณหภูมิได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับอิฐบล็อก นะฮะหรือ อิฐแดงนะครับตัวนี้ลดอุณหภูมิได้นะครับ มาดูขนาดกันก่อนนะครับอิฐมวลเบาเนี่ยขนาดของเขานะความยาวที่หกสิบเซนนะความยาวแบบนี้ซึ่งมันจะยาวกว่าอิฐบล็อกนะครับหกสิบเซนนะครับแล้วก็ ความสูงความสูงแบบนี้เพราะว่าเวลาเราก่อเราก่อแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นความสูงตัวนี้นะครับ ยี่สิบเซนนะครับแล้วก็ความหนา อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับตัวนี้ตัวนี้ราคาที่ผมได้ตอนนี้อยู่ที่อำเภอพิมายนะครับได้มา ยี่สิบเก้าจุดเก้า บาทนะครับก็ตีไปประมาณอยู่ในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กว่าบาทแล้วกันนะครับเผื่อใครที่จะใช้อิฐมวลเบาเอาไปคำนวณดูนะครับเราก็ จะก่อจะก่อ เวลาเราจะก่อเราก็เอาหกสิบเซนเนี่ยไปคำนวณความยาวของพื้นที่ของเราว่าต้องใช้กี่ก้อนแล้วก็ความสูงนะครับ กำแพงสูงไปข้างบนเท่าไหร่ก็เอา ยี่สิบ เซนเนี่ยไปคำนวณนะฮะวันนี้หน้างานอยู่ที่ อำเภออำเภอพิมายครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในนะครับหลังจากที่เราได้ เริ่มงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็คือโรงรถนะครับโรงจอดรถจอดรถได้สามคัน หนึ่ง สองแล้วก็สามข้างในแล้วก็มีห้อง control เก็บระบบโซลาร์เซลล์ตัวนี้ครับผม ใช่ครับตัวนี้จะทำการย้ายแผงเซลล์ขึ้นบนหลังคานี้ด้วยนะฮะ แล้วจะย้าย control จากในตัวบ้านเดิมนะครับเข้าใน control นี้นะครับ งานไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมนะครับ ฉาบแล้วก็ เหลือตัวตีฝ้าด้วยนะครับ ข้างในมีการปูกระเบื้องด้วยอันนี้พี่ระครับผม พี่ระพี่ชายครับผม <laughs> จองวิถีบ้านๆ ดี ไอ วาย แล้วก็ช่างตั้ม อยู่ข้างในนะครับวันนี้พี่ระฉาบได้สองกำแพง ฝั่งข้างนอกครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้หนึ่งกำแพงนะครับแล้วก็ ช่างแซมพี่แซมเนี่ยจับเสียม ล็อกนี้เสียบเรียบร้อยแล้วเสียมที่จับก็คือเป็นเสียมจับสดนะครับไม่ได้เอาเสียม สำเร็จรูปเนาะตั้มเนาะ จับสดมันจะแข็งแรง
ขึ้นมาเองเลยครับ
ครับอันนี้ช่างตั้มวันนี้ช่างตั้มกรีดท่อครับ กรีดแล้วก็วางระบบไฟในนี้ก็คือระบบโซลาร์เซลล์ครับ สังเกตการก่อนะครับเราก็จะก่ออิฐมวลเบาก่อขึ้นแนวนี้นะนะครับเราก็คำนวณเอาห้องเรายาวกี่เมตรสูงกี่เมตรเราไปคำนวณเอานับมาเป็นก้อนไปคูณราคาของอิฐมวลเบาตอนนี้นะครับก็บวกบวกราคาเพิ่มไว้หน่อย <laughs> เพราะว่าราคาอุปกรณ์ก่อสร้างขึ้นแบบทุกเดือนขึ้นขึ้นตลอดเลยครับของทุกอย่างตอนนี้นะฮะข้างนอกจะมี ปลั๊กหนึ่งแล้วก็สวิตช์ตรงนี้นะครับเราฝังไปแล้วนะครับ ข้างในนะครับ อ่าแล้วก็จะมีอันนี้ปลั๊กไฟอีกอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้คือการเทคานทับหลังนะครับเนื่องจาก ตัวความกว้างของห้องนี่ ห้าเมตรกว่านะครับติดประตูประตูฝั่งนู้นแล้วก็ต้องมีทับหลังตัวนี้ นะครับหรือว่าเอ็นทับหลังใช่ไหมพี่ละ นะทับหลังนะครับ รอบเลยนะครับ ฝั่งนี้ สองอันนะครับข้างล่างหน้าต่างนะครับฝั่งนี้ข้างล่างหน้าต่างนะครับแล้วก็ข้างบนหน้าต่างนะฮะ
ขอบด้วยขอบหน้าต่างก็เทนะ
ขอบหน้าต่างใช่ไหม นะครับขอบหน้าต่างด้วยครับอืม เทเป็นรูปนะฮะ ซึ่งถ้าลูกค้าไม่ได้จอดรถเยอะนะครับถ้าอนาคตจะกั้นเป็นห้องทำเป็นบ้านได้เลยนะครับสเปคนี้ก็คือเสาเสาที่ใช้ก็คือหน้าห้าครับจำนวนทั้งหมดสิบต้นนะครับฝั่งแถวเนี้ยสี่แถวนู้นอีกสี่แล้วก็ตัวห้อง อีกเพิ่มเติมนะฮะตัวห้องอีกสองกันเป็นเป็นห้องตัวนี้ ห้อง control เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปนอนพักผ่อนได้เพราะว่าห้องนี้ลูกค้าจะจะติดแอร์ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากติดแอร์ให้ระบบโซล่าเซลล์ด้วยแล้วก็เราสามารถนอนได้พักผ่อนตอนกลางวันแล้วก็เป็นห้องเก็บของได้นะครับก็คือหลากหลายนะฮะ อ่าวันนี้คืบหน้าแล้วคืบหน้าแล้วนะครับมาอัปเดตกันนะครับ อัปเดตราคานะครับว่าราคาเท่าไหร่เราเอาไปคำนวณเบื้องต้นได้นะครับโดยเฉพาะวัสดุอุปกรณ์นะครับวันคลิปต่อไปจะพามาอัปเดตอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับมีหลายอย่างมากนะครับทั้งประตูหน้าต่างเสาอะไรราคาอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ